ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present แบบ ห้องเย็นที่จะปรับปรุงกันนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็น แบบจำลองห้องเย็น นะครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีเขียวก็คือผนัง ตัวเดิม ผนัง สีแดงๆที่แยกสีไว้ให้ดูก็จะเป็น ผนังที่นำมาเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดสต็อกสินค้าหรือจุดพักสินค้าก่อนที่จะนำเข้า ห้องอุณหภูมิที่มีห้องอุณหภูมิติดลบนะครับ ส่วนประตูตัวนี้ที่เห็นในแบบนี้ก็คือ เราจะปิดทึบไปอย่างเรียบร้อยแล้ว หรือ ประตูตัวนี้เราจะไม่ปิด เอาไว้สำหรับเวลา เราทำความสะอาดห้อง เคลียร์ห้องก็สามารถยังใช้ประตูตัวนี้ได้อยู่ ส่วนด้านขวามือนะครับเป็นห้องอุณหภูมิบวก ห้องด้านซ้ายนี้จะเป็นห้องอุณหภูมิลบ ตามที่ ส่งมาในเมลก็จะ ลบประมาณ18องศานะครับ รูปแบบห้องเย็น ประตูสามารถทะลุเข้าด้านนี้ออกเข้ามาถึงด้าน นี้ได้นะครับก็ประมาณรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ สามารถ ติดต่อสอบถามกับทาง อาจารย์ไพรัตน์ได้อีกนะครับตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อ ให้ดูเข้าใจว่ามันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้ และผมก็จะยังมี แบบอีก2แบบนะครับ เขียนไว้เผื่ออนาคตเผื่ออยากจะสร้าง หรือเอาไปดูเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนมันจะ มีคุณสมบัติดีกว่ากัน เผื่อตลาดเขาต้องการห้องเย็นรูปแบบไหนผมก็จะมีมาให้ดูอีก อยู่2แบบ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ ใช้ อุณหภูมิจาก ห้องอุณหภูมิติดลบแล้ว สามารถเอาความเย็นจากห้องอุณหภูมิติดลบนี้มาสู่ห้องพักสินค้าได้นะครับ ก็คือหลักการ ก็คือว่าสามารถเอาความเย็นจากด้านในออกมาสู่ด้านนอกและก็ จะสามารถควบคุมอุณหภูมิให้ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าตรงสี ม่วงๆ นะครับที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นพัดลมดูดอากาศความเย็นจากด้านในออกมาสู่ด้านนอกนะครับ ส่วนช่อง สีเหลืองนั้นจะเป็น ช่อง Return Air กลับไป เพื่อให้ ความเย็นไปแลกเปลี่ยนแล้วก็จะวนกลับออกมาแต่ตัวนี้จะถ้าเกิดเปรียบกับตัวนั้นเวลาเรานำของมาพักเพื่อ balance อุณหภูมิตัวนี้จะใช้เวลานานหน่อยจะ ประมาณ12ชั่วโมงนะครับส่วน ห้อง ที่เรามีคอยเย็นอยู่แล้วมันก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะ น่าจะโอเคแล้ว นะครับ ก็ดูเป็นรูปภาพทึบแบบ3มิติ นะครับ มันใช้ อุณหภูมิ จากด้านในออกมาสู่ด้านนอกตัวนี้ก็จะประหยัดนะครับประหยัดแต่ในการทำความเย็นก็จะช้าหน่อยแต่ ประหยัดค่าไฟประหยัด ต้นทุน ก็ถือว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ก็ คุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรานำสินค้ามาสต็อกในตรงจุดด้านหน้า5เมตรคูณ10เมตรนี้ได้ ก็จะมีอีกหนึ่งแบบนะครับ ที่จะให้ดู แต่แบบนี้จะเป็นแบบมีคอยเย็น ในส่วนด้านหน้าเลยนะครับ ผนังที่เห็นกั้นเป็นสีแดงๆนั่นก็คือผนังที่นำมากั้นไว้ ก็เหมือนกับหลักการเหมือนกันกับเมื่อกี้แหละครับแต่เรานำคอยเย็นมาติดตรงนี้เลยตัวนี้ก็จะ เวลาเรานำของเข้ามาพักในส่วนของตรงนี้ก็จะใช้เวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงก็จะสามารถนำของเข้า ห้องอุณหภูมิที่ ติดลบได้แล้วนะครับเพราะว่าการ balance อุณหภูมิ บ่มอุณหภูมิเพื่อไม่ให้มัน สิ้นเปลืองค่าไฟเกินไป ก่อนที่เราจะนำสินค้าเราเข้าไปในห้องอุณหภูมิติดลบ แบบตัวนี้ก็จะเหมือนกับแบบตัวที่สองนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่า มีคอยเย็น แยกเครื่องเย็นจาก ห้องอุณหภูมิลบกับห้องอุณหภูมิบวก แต่ผนังก็จะใช้ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นตัวเก่าเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็นำเสนอแบบมาก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจ